SARS เนี่ยการค้นพบ SARS ครั้งแรกเนี่ยนะคะ ก็แลกมาด้วยชีวิต นะของหมอโรคติดเชื้อคนหนึ่งนะคะคือ Dr.Carlo Urbani Carlo Urbani เนี่ย ถามว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์หรือคนที่ทำด้วยโรคติดเชื้อส่วนใหญ่จะ คิดว่าเขา contribute อะไรเยอะเลยในกรณีนี้นะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะแล้วก็ถูกส่งตัวไปช่วยดู outbreak อันหนึ่งนะคะในโรงพยาบาลที่เวียดนาม นะคะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่า SARS ต้นกำเนิดจริงๆอยู่ที่จีนแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยได้ข้อมูลจากจีนเลยจนกระทั่งเกิด outbreak มี healthcare worker บุคลากรทางการแพทย์ติดนะ SARS กันเยอะเลยนะคะเป็นร้อยเคสแล้วก็มีจำนวนหนึ่งเสียชีวิตนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ส่งตัว Doctor Urbani เนี่ยไป investigate นะคะเขาก็ ไปถึงในเวลาสั้นๆเนี่ยก็ report กลับมา ดับเบิลยู เอช โอ ให้เตือนเป็นระดับสูงสุดเลยเขาคิดว่าน่าจะเป็นโรคอุบัติใหม่อะไรทางเดินหายใจนะคะซึ่งน่าจะไม่เคยเจอ นะคะแล้วก็ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ทำตามนะคะ ในระหว่างที่เขาจะเดินทางกลับ เขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีไข้นะคะขอลงฉุกเฉินที่ประเทศไทย นะคะขออยู่ในโรงพยาบาลที่มีการการกักกันตัวนะคะซึ่งในประเทศไทยสำหรับตอนนั้นเนี่ยก็คือบำราศนราดูรนะคะบำราศก็ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ กระทรวงสาธารณสุขไปรับเลยนะคะตอนที่ลงจากเครื่องบินเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากอะไรทุกอย่างคือเขาป้องกัน คนอื่น เนี่ยอย่างดี มีคนจะไปขอจับมือนะคะเขาบอกห้ามจับไม่ให้ไม่ shake hand กับใครทั้งสิ้นแล้วก็เข้าไป isolation room ที่บำราศทันทีนะคะ ถึงแม้จะเร็วขนาดนั้นเนี่ยเรื่องเศร้าก็คือว่าทุกอย่างก็ progress ไปเนื่องจากเออร์บานีเนี่ยตอนนั้นก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะคะใกล้ๆหกสิบแล้ว ในที่สุดเขาก็เสียชีวิตด้วย severe pneumonia นะคะเพราะฉะนั้นเออร์บานีถึงได้รับการยอมรับนับถือจากแพทย์ทั่วๆไปมากว่าหนึ่งก็คือว่าเขา ช่วยเตือนให้โลกรู้ว่านะคะว่าถ้าเรารอกว่าจะจีนกว่าจะอะไรเนี่ยป่านนั้นแย่แล้วนะคะอันที่สองก็คือไวรัสตัวแรกที่ isolate ก็เป็นไวรัสที่ isolate จาก sample ของ Doctor Urbani